Hello guys, welcome to Kun and Friends นะแล้ววันนี้อยู่ในซีรีส์ The KunCraft เดอะซีรี่ ซึ่งจาก EP ที่แล้วที่เราไป หา diamond iron แล้วพวกนี้มาทำชุดก่อนนะ ก็ EP นี้อยากจะทำบ้านนะ มันมีแต่แคมป์ไฟนะ ยิ่งทำพอเราทำบ้านปุ๊บ monster มันก็ไม่น่าจะ นี่มาโจมตีอะไรเรามาก เพราะฉะนั้นเริ่มจากการตัดไม้เลยแล้วกันนะตัดไม้ นี่ไม้ พอเราตัดไม้เสร็จเราก็ต้อง เอาต้นกล้ามาปลูกทดแทนคืนด้วยนะเพราะว่า ไม่งั้นบ้านเราจะไม่มีไม้ใช้นะ เดี๋ยวต้นไม้มันจะนี่เราต้องปลูกป่าเป็นมิสเตอร์บีทนะ ตัดไม้ไปเลย ยังไม่รู้เลยคือตอนนี้แบบ ไม่รู้เลยจะสร้างบ้านเป็นแบบไหน <laughs> น่าจะบ้านแบบบ้านโอ๊กมั้ง บ้านโอ๊กธรรมดาธรรมดา เราขุดไปเลย เอาบ้านแบบไม่ใหญ่มากก่อนแล้วกันนะเอาพออยู่ได้ก่อน เพราะเดี๋ยวพอเรามีทรัพยากรเยอะๆแล้วค่อยไปนี่ ค่อยไปอัปเกรดให้มันใหญ่ขึ้น หาพื้นที่ก่อนนะสร้างตรงไหนดี นี่ไหม พื้นที่มันก็ได้อยู่นะมั้ง ได้ไหมอ่ะได้อยู่แหละ แล้วก็เริ่มเลยแล้วกัน หนึ่งสอง หนึ่งสองสามแล้วกัน หนึ่งสองสามสี่ห้า สามโอเคหนึ่งสองสามสี่ ห้า สามสี่ห้า สองสามโอเค มานี่ก่อนแล้วกัน แล้วก็ทำเป็น โอเค เดี๋ยวไปคราฟพลั่วมาก่อนโชเวล โอ้ ต้องการหิน เอ้ยมีหินอยู่แล้วนี่ stick ต้องการ stick นี่ไง แล้วก็ shovel เรียบร้อย โอเคไปขุดเลยแล้วกันดินลงแถวๆนี้ ทำให้ดินมันแบบ โอเค ให้ดินมันสมดุล แล้วก็ขุดดินไปเลยนะ ปึ๊บ นี่ขุดไปเลย เดี๋ยวดูก่อน ใช้เอาไม้แล้วกันบ้านไม้ แบบนี้แป๊บนึงนะ วันนี้เป็นประตูแล้วก็ แบบนี้ไหม ก็ ได้อยู่แหละ ไม่รู้จะสร้างบ้านยังไงก็แบบนี้แล้วกัน เรียบร้อยแบบนี้นะ เฮ้ย เราคิดออกแล้ว เอานี้ข้างล่างเป็นหิน ใช้สไตล์ดั้งเดิม ข้างล่างเป็นหิน แล้วก็ เอ้ย ถูกแล้ว ชึบ ชึบ แบบนี้ กดก่อน ชึบชึบ เฮ้ย มันต้อง ฮะ แบบนี้ แล้วก็ทำเรื่อยๆเลย 1 2 3 แล้วก็ แล้ว โอเค ต่อไปทำเป็นหิน เอาหินข้างล่าง หิน ประมาณ นี้ก็ได้ หิน ชึบชึบ ชึบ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  ชึบ เอ้ย โอเค เฮ้ย เฮ้ย ซอมบี้วิลเลจเหรอ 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 โอ้ย มันแหลก โอ้ย มันแหลกจังเลย โอ้ย ทำไมวางบล็อกติดกัน หงุดหงิดไปหมดแล้ว โอ้ย โอเค ได้ละ กำแพง ต่อไป พื้นหินเหมือนเดิมแหละ ดีสุดละ พื้นหินเหมือนเดิม แล้วก็ สลับ หิน โอเค ทำอะไรต่อเนาะ แบบนี้แล้วกัน สลับไม้ แบบนี้ เราอาจจะไม่ได้เน้นอยู่แบบ ในบ้านนี้ เอ๊ะ แป๊บนึง คิดก่อน เอ๊ะ เอาเป็นบ้าน เอ๊ะ เอาเป็นนี้ดีกว่า คิดออกแล้ว เอามาครับแบบนี้ ชึบ ทำเป็นบันไดดีกว่านะ เป็นหลังคา บันไดทั่วไป นี่ก็โอเค แล้วปักท็อตก่อน มันจะได้ไม่เกิด ปึ๊บปึ๊บ ชึบชึบ ชึบ โอเค อย่างแรกเราต้องขุดดินก่อน นี่ ชึบชึบ เอาเป็นบ้านชั้นเดียวก่อนแล้วกันนะ ถ้าบ้านสองชั้นเดี๋ยวค่อย ปรับปรุงทีหลังขี้เกียจอยู่ ทรัพยากรยังไม่พอด้วย นี่ ชึบชึบชึบ โอเค เอา สแลบหินเลยแล้วกัน ถ้าเราทำเป็นแบบสแลบหินแบบนี้ ก็คือมันจะ น่าจะประหยัดกว่าแบบบล็อกหินธรรมดานะ ใช่ไหมไม่แน่ใจอะน่าจะประหยัดกว่าแหละ โอเคแต่หินเราหมดแล้ว ต้องไปเอาเพิ่ม หินเนี่ย เอาเพิ่ม ก็ เอาแค่18น่าจะพออยู่ โอเคมาเลยแล้วกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เก้า 10 11 12 13 14 15 16โอเค พื้นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวปรับเดี๋ยวค่อยปรับ ต่อไปเราก็ต้องทำหลังคา เฮ้ย นี้ นี้โอเค เราก็เอ้ยเราใช้พี่ มันต้องใช้ขวานขุดใส่โอเค แบบ นี้ก่อนแล้วกันไม่รู้อะ คิดไม่ออกแล้ว อันนี้แล้วก็ สอง สาม สี่ ห้า ได้ไหมอะไม่รู้อะ ไม่รู้ได้ไหมนะ ต้องการไม้เพิ่ม เฮ้ย เฮ้ยได้อยู่แหละได้อยู่แหละ ได้อยู่แหละที่แปลว่า ได้แหละ โอเค แบบนี้ มันได้ไหมอ่ะ โอเค ได้แล้วแล้วก็ แบบนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นี่ โอเค ต้องการไม้เพิ่ม นี่โอเคได้แล้ว ทำทีละช่องแล้วกัน แบบนี้ แล้วก็ ต้องการไม้เพิ่มไหม ครับบันไดเพิ่มเลย สี่อัน สี่ เออไม่พออยู่แล้วบันได16อันแต่ครับมาก่อนแล้วกัน นี่ ยก ขึ้นไปข้างบน ก็ ปึ๊บ มาตรงนี้ ชึบอ่ะอันนี้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก โอเคโอ้ มันใช้ทรัพยากรเยอะอย่างนี้ แล้วหนึ่งนะมืดแล้วเรานอนก่อนไหม เดี๋ยวครับทำนี้เสร็จก่อน ทำนี้เสร็จก่อนแล้วกัน ครับบันไดมา12อัน เอาไปใส่ ระวางตรงนี้ นี่ โอเค ได้อีกนิดนึง ก็เอา คิดอะไรออกละ นี่แล้วกัน บล็อกนี้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดโอ้ไม่ต้องนอนหรอเช้าแล้ว ต้องไปตัดไม้สัก เยอะเลยอะ ตัดก่อนแล้วกัน นี่ ไม้ขาวนี่เราจะ ไม่เอามาทำเป็นบ้านแล้วกันนะอยากได้ไม้โอ๊กมากกว่า นี่ ชึบตัดไม้ไปเลย ตัดไม้เสร็จก็ต้องรอต้น ก็ได้ดอกด้วยนะ ว่า โอ้อาหารจะหมดอีกแล้ว โอ้ย ไม่รู้ว่าไม่ไก่ สามตัวโอเค ไม่มีไก่สปอนเลยเหรอ ครับเป็นนี่เลยแล้วกัน แต่ ห้าหก หกเลย24อัน หวังว่าจะพอนะ ถ้าไม่พอก็คือ เกลียดไปตัดแล้วนะ <laughs> ไม่พอ นี่ ทำไมสลับดีวะ อ่ะ ตัดปัญหา ครับตัวครับตรงนี้เลย จะได้ไม่ต้องไปเดินไปเดินมา วางไว้นี่ก่อนแล้วกัน เอ้ย สบายกว่าเดิมเยอะ ก็ชึบ โอเค เอามาแบบนี้ชึบ อันนี้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ นี่เดี๋ยวดูก่อน ดูว่ามันเป็นยังไงบ้างเถอะ โอเค ใกล้จะเสร็จแล้วบ้าน เดี๋ยวเอาบล็อกดินมาตรงนี้ โอ้ฝนตก ฝนตกลมแรง สลับมาเลย แล้วก็ชึบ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  อันนี้ก็เอาเป็นสแลบวางเหมือนเดิม โอ้ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค สแลบ โอ้คิดอะไรไม่ออกเลย อ๋อ อันนี้ โอเค ครับ เหลือครับอะไรอีกเหรอ บันไดนิดนึง โอเค ได้ได้ได้ อีก4อันน่าจะพอใช่ไหม พอใช่ไหม 1 2 3 4 โอเค เรียบร้อย เหลือแต่ กดบล็อกดินที่เราวางไว้ แล้วก็ เป็นอย่างนี้ เฮ้ยเดี๋ยวนะ ลืม อ๋อ ลืมไป เอา เชิบเชิบ ไม้เราหมดอีกแล้วเหรอเอาจริงดิ โอ้ ตัดไม้นิดนึงทุกคน ตัดไม้นิดนึง โอ้แล้วฝนก็ <sighs> ไม่ชอบเวลาฝนตกเลย ฝนตกแล้วมันจะแบบ รู้สึกนะว่ามันเพิ่มแบบทำให้แหลกขึ้นกว่าเดิมไม่รู้มันจริงเปล่า แต่รู้สึกมันแหลกกว่าเดิม ในคลิปอาจจะไม่แหลกไม่รู้ทำไม แต่หน้าจอตอนนี้คือ แหลกอยู่นะ นี่ ตัดไม้ โอเคนิดนึงพอ เนี่ยได้แล้ว เฮ้ยมีน้องแกะด้วย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย น่าสนใจนะน้องแกะ เอ้ย ทำตรงนี้ ขุดพวกสแลบตรงนี้ออก แล้วก็ ไม้ วางไปเลย หินเอ้ยไม่ใช่ โอ้สับสนไปหมดแล้วบล็อกอะไรเป็นบล็อกอะไร นี่ บล็อกไม้ธรรมดา วางเรียบร้อย ขุดโต๊ะครับ แล้วก็ขุดบล็อกดินที่เหลือ อ่าฮะน่าจะได้ โอ้โอ้ ทำไมบ้านเป็นอย่างนี้ โอ้ โอ้เฮ้ยนะ โอ้ทำไมบ้านเป็นอย่างเงี้ย ไม่ใช่อย่างที่เราคิดไว้ ไม่ใช่อย่างที่เราคิดไว้ เออ แต่ว่า ต้องปรับปรุงอ่ะ เป็นว่าตรงนี้แล้วกัน บ้านมันแปลกๆมาก มันไม่ใช่อย่างที่เราคิดไว้ อ๋อ โอเค ปรับปรุงนิดนึง ปรับปรุงนิดนึง ทุกคนดูบ้าน โอ้ บ้านมันดูแปลกๆต้องเอาหินมานี่ก่อน โอเค ตรงนี้ ชึบชึบ ชึบชึบ เอ้ยโอเค เปลี่ยนเป็นแบบนี้ดีกว่า ตรงนี้ โอเค ตรงนี้ ชึบ ฮะ ค้างเหรอ เอาจริงดิไม่อยากหลุดนะ เฮ้ย ไม่เอาหน้า ไม่อยากหลุด
พูดง่าย
อ่า
อันนั้นเราไม่ทราบค่ะ
เออเออทำไมเข้าไม่ได้ เดี๋ยวนะ
ใช่ค่ะเพราะหนูก็คุยกับน้องห้องเช่า
เอ้ย Joining World ละ
น้องก็ตื่นเต้นแล้ว น้อง
โอเค หายแหลกแล้วมั้ง ไม่รู้ เพราะมันตั้งแต่ตรงนี้อยู่ ลองทดสอบ เดี๋ยว เฮ้ย โอเค ถูกแล้ว ถูกแล้ว โอเค มันจะเป็นอย่างนี้แหละ อาการแหลก ที่ฉันเกลียด ขออนุญาตนะทุกคน เพื่ออรรถรส ขอเวเตอร์เคลียร์ ไม่งั้นมันจะแหลกอะ โอเค หวังว่ามันจะ อย่างน้อยมันน่าจะดีขึ้นกว่าเดิมใช่ไหม ไม่รู้สิ โอเค ดีกว่าเดิมแหละ
ก็วันนั้นที่
ไม้บอกไม้
ก็มีที่นั่งรอ
โอเค โอ้ บ้านดูดีขึ้นกว่าเดิม ก็จบเพียงเท่านี้แล้วกัน เดี๋ยวปิดคลิปตรงหน้าบ้าน โอเคก็ เดี๋ยวไปตกแต่งบ้านนอกรอบแล้วกันนะ แล้วก็ EP หน้าก็น่าจะ หาพวก ออฟซิเดียน นะพวกนี้แหละ โอเคก็ คลิปนี้ไม่มีแล้ว กดไลค์ กดแชร์ กดซับ วูวู